สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ไปกันที่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวเดินหน้าโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลหรือ U ทู T ไม่หวั่นโควิด สิบเก้า ปรับการทำงานใหม่ให้ทำงานเป็นจิตอาสาช่วยงานโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศค่ะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวแถลงข่าว สาม เดือน U ทู T ความสำเร็จและก้าวต่อไปว่า โครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ สรุปความสำเร็จในเบื้องต้น โครงการทำให้ตำบลต่างๆมีความเข้มแข็ง เกิดการจ้างเกือบ หกหมื่น คน ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จที่สุดในเวลาไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ทำให้เกิดเงินหมุนเวียนภายในประเทศได้ถึงเดือนละกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทใน สาม เดือนที่ผ่านมา ได้ลงพื้นที่ไปติดตามการจ้างงาน เหนือสุดที่จังหวัดลำปาง ภาคอีสานสุดที่จังหวัดบึงกาฬ และภาคใต้สุดที่จังหวัดนราธิวาส ได้พูดคุยกับชาวบ้าน พวกเขาดีใจมาก ที่หมู่บ้านกลับมาคึกคัก ในตำบลมีคนเดินมาจับจ่ายใช้สอย นักเศรษฐศาสตร์ของอวคำนวณว่าไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของเงินเดือน ที่ผู้จ้างงานได้รับตกอยู่ใน สามพัน ตำบล การจ้างงานทำให้เกิดการทำงานร่วมกัน ระหว่างผู้ได้รับการจ้างงานกับชุมชนเกือบ หนึ่งหมื่น โครงการ เฉลี่ยตำบลละ สามสิบ โครงการ มีหลายโครงการที่น่าสนใจ เช่น การนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีมาจัดทำทะเบียนโบราณวัตถุศิลปวัตถุใน สิบสอง วัด ในชุมชนวอแก้ว จังหวัดลำปาง ซึ่งทำให้คนในชุมชนกลับมาอนุรักษ์รักษามรดกทางวัฒนธรรม เพื่อยกระดับเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชน หรือการอบรมชาวบ้านทำ สปาสมุนไพรในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ในชุมชนภูเขาทองจังหวัดนราธิวาส เพื่อรองรับการท่องเที่ยว หรือการนำเทคโนโลยีด้าน ไอ โอ ที ไปใช้ในด้านการเกษตร เปลี่ยนแปลงเกษตรดั้งเดิมให้เป็น smart farming รวมถึงการทำเกษตรปลอดภัยในอีกหลายๆตำบล ส่วนที่บึงกาฬเอาศิลปะโบราณเกี่ยวกับพญานาค ได้นำเด็กมาฝึกทำพิพิธภัณฑ์มีชีวิต ทำศิลปะพญานาค แต่ปรับให้เป็นสมัยใหม่ ที่สำคัญผู้ได้รับการจ้าง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักศึกษา บัณฑิตสามารถทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ได้อย่างกลมกลืน กลมเกลียว เป็นการสนธิกำลังกัน นอกจากนั้นผู้ได้รับการจ้างงาน ได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลพื้นฐานตำบล เพื่อสำรวจปัญหาและประเมินศักยภาพตำบล ได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้รู้ว่ามีตำบล สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือ และมี หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่พึ่งพาตัวเอง และก้าวไปสู่ความยั่งยืนได้ จากนี้ไปผู้ได้รับการจ้างงานจะเก็บข้อมูลความหลากหลายของสังคมและความหลากหลายทางวัฒนธรรม เพื่อนำข้อมูลมาสนับสนุนโครงการ บี ซี จี หรือเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวของรัฐบาล นอกจากผู้ได้รับการจ้างงานจะทำงานกับชุมชนแล้ว ยังต้องเรียนไปด้วย เพื่อเพิ่มทักษะการเงิน ดิจิทัล ภาษาอังกฤษ และทักษะทางสังคม นอกจากนี้ยังมีภาคเอกชนเข้ามาร่วม เช่น เซ็นทรัลกรุ๊ป ให้ใช้พื้นที่ที่หาดใหญ่ สำหรับ ยู ทู ที และในอนาคตจะให้ใช้พื้นที่อีก สี่สิบ แห่งทั่วประเทศ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ แจ้งว่ากลุ่ม ซี พี จะสนับสนุนจะให้นำสินค้าเกษตรที่ชุมชนในโครงการ ยู ทู ที มาจัดจำหน่ายในเครือ ยังมีเบทาโก มิตรผล ธนาคารออมสิน รวมทั้ง Google ที่ให้ใช้ Account ฟรีถึง หนึ่งแสน Account ด้วย ที่สำคัญเอกชนอยากจะให้เราเพิ่มพื้นที่ตำบลให้ครบทั่วประเทศ เพื่อให้เด็กช่วยกันคิดหาแนวทางการพัฒนาตำบลของตัวเองให้ดีที่สุด และจะเพิ่มการแข่งขัน e-sport เข้าไปด้วย และทำเรื่อง Foresight หรือการคาดการณ์เพื่อสร้างอนาคตด้วย ที่สำคัญอวจะปรับการทำงานของโครงการ ยู ทู ที ไปเป็นจิตอาสาเพื่อช่วยโรงพยาบาลสนาม เพราะโครงการ ยู ทู ที นั้นเกิดมาจากโควิดอยู่แล้ว
งานนี้ก็มี Smart Farming นะครับซึ่งก็คือการเอาเอาวัฒนธรรมมากไป เนื่องจากความทันสมัยของอุตสาหกรรมของ วันวันนี้ก็เป็นการ มาสรุปนะครับผลงานในรอบเกือบสามเดือนที่ผ่านมา ของ โครงการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ ที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆว่า ยู ทู ที นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ เริ่มจากที่ว่าจ้างงานได้ พูดจริงๆก็คือครบนะฮะแต่ว่ามันยัง มันยังไม่ครบเสียทั้งหมดเพราะปัญหาทางเทคนิคบ้างแค่นั้นเองนะครับ ก็ทำให้เราจ้างคนได้ถึงเกือบ หกหมื่น คน มีเงินไหลเวียนในประเทศเนี่ย เดือนละเจ็ดร้อยล้านบาท แล้วก็ที่เป็นเงินเดือนของคนสามประเภทที่มา รับจ้างงานเนี่ยนะครับก็ประมาณครึ่งหนึ่งก็ลงไปที่ตำบล ที่เขาทำงานอยู่นั่นนะครับก็ ชาวบ้านก็พอใจกันมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามีความรู้สึกว่าทำให้ตำบลของเขาไม่เงียบเหงานะครับเหมือนไม่เงียบเหงาเหมือนกับก่อนที่จะมีนักศึกษามาลง นะครับเราเราได้ขยายแล้วนะครับคือเราได้ทำ หนังสือ ไปถึงเลขาธิการสภาพัฒน์ ซึ่งมีหน้าที่ในเป็นหลักในการพิจารณาเงินกู้นะฮะ เราได้ขอไปอีก หนึ่งหมื่นหกร้อย ล้าน นะครับเพื่อจะทำอีก สี่พัน ห้าร้อย กว่าตำบลนะครับที่เหลือนะครับแล้วถ้า อีก สี่พันห้าร้อย ตำบลได้ด้วยเนี่ยมันต้องมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนอาจจะถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะพูดเพื่อให้มันเห็นตัวเลขชัดๆนะครับแล้วก็ ที่เมื่อกี้เราบอกว่าเงินมัน ไหลเวียนเดือนละเจ็ดร้อยล้านบาทเนี่ยผมก็ว่ามันจะต้องไหลเวียนอีกไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อเดือน นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ารัฐบาลคงคงจะมองเห็นนะครับยิ่งกว่านั้นนะครับไอ้ความสำเร็จของเราเนี่ยมันต้องดูที่ว่าเมื่อเราทำไปเนี่ยจะมีคนมาร่วมสมทบกับเรามากขึ้น ถ้าเราทำเป็นแต่ราชการเป็นแต่งานกระทรวงเนี่ยมันก็จะไปบอกว่าสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่จะมาดูว่าสำเร็จจริงหรือเปล่า แต่ขอให้ดูการที่ออมสินเข้ามาร่วม นะครับที่จะให้เงินกู้กับเกษตรกรแล้วก็กับ นักนักศึกษาหรือบัณฑิตของเราที่อยากที่จะทำอาชีพเกษตรกรต่อไปในอนาคตนะครับ ก็ออมสินมาแล้วนะครับแล้วก็จะขยายตำบลขยายอำเภอให้มากขึ้นมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านครับมันคือการ มันคือการประสานกันและเกิดกำลังนะครับการที่มหาวิทยาลัย ไป ตำบลได้ทำให้ตำบลเนี่ย เหมือนกับ มีรากแก้ว นะครับต่อไปนี้ต้องต้องการความรู้ ก็ นึกถึงมหาวิทยาลัยได้แล้วนึกออกเป็นคนด้วย นึกออกเป็นวิชาด้วยเพราะว่ามันผ่าน สามเดือนมาแล้วนะแล้วเดี๋ยวมันจะผ่านอีก อีกเก้าเดือนเนี่ยนะมันจะรู้จักกันจริงๆจังๆเลยนะ แล้วก็ถ้าต้องการข้อมูลเนี่ยเขาก็รู้วิธีที่จะหาข้อมูลแล้ว นะครับข้อมูลที่เราเก็บได้ตอนนี้เนี่ยสำเร็จแล้วก็คือข้อมูลเชิงเศรษฐกิจ ต่อไปเราจะเก็บข้อมูลเชิงสังคมวัฒนธรรมต่อไปเราจะเก็บข้อมูลเชิงความหลากหลายทางชีวภาพนะครับซึ่งจำเป็นสำหรับ การทำเกษตรจำเป็นสำหรับการทำ ธุรกิจสมัยใหม่นะครับก็